การแสดงธรรมเพื่อให้คนศรัทธาเนี่ยเป็นการแสดงธรรมที่ไม่บริสุทธิ์ ยังไม่บริสุทธิ์ไม่น่าเชื่อนะ ว่าแสดงธรรมเออน่าจะให้เขาศรัทธานะเขาเกิดศรัทธานี่มันน่าจะดีนะ แต่การแสดงธรรมที่บริสุทธิ์คืออะไร คือแสดงธรรมให้เขาเข้าใจ ให้เขาเข้าใจให้เขานำไปปฏิบัติตามได้นั่นคือการแสดงธรรมที่บริสุทธิ์แล้วก็สรรเสริญพระมหากัสสปะว่ากัสสปะมีการแสดงธรรมอย่างนี้ และถ้าใครแสดงธรรมอย่างนี้ตัวพระองค์ก็จะแสดงธรรมอย่างนี้เหมือนกัน นี่แสดงธรรมให้คนเข้าใจ ทำยังไงก็ได้ให้คนเข้าใจอ่ะ เพราะการเข้าใจมันเป็นเหตุให้เขาเดินตามได้ ไม่ใช่เขามีศรัทธาแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจแต่โอ้ยศรัทธาแล้วกัน มันเป็นศรัทธาที่ยังหลวมอยู่เข้าใจไหม นั้นศรัทธานี่มันมันยังเปลี่ยนแปลงได้นี่ถ้ายังหลวมอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าโยมศรัทธาในเนื้อธรรมและเข้าใจในเนื้อธรรมเข้าใจในหนทางมันจะเป็นศรัทธาที่ไม่มีใครในโลกดึงศรัทธาโยมออกไปจากเนื้อธรรมนี้ได้